ม่วงได้แต่มันจะขำตอนที่ซาร่าออก
แสดงว่าดูกี่รอบกี่รอบก็ขำ
ขำจริงๆค่ะซาร่ากับว่านนี่แบบตอนมีพอจังหวะนั้นนั่นขำมากอะแบบเด็ก
ในอนาคตอาจจะแข่งกับเจเน็ตเขียว
เด็กอะไรก็ไม่รู้อะขำแล้วกล้าทำทุกอย่างไงคะคือครูสั่งให้ทำแบบ
หน้าตาดีกว่า
อะไรไม่กลัวน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทะเลน ใช่ไม่กลัวน่าเกลียดแบบตลกอะเต้นจะเก็บแล้วมันเป็นแบบเรื่องอะไรคะแบบว่าเต้นมาก่อนเขาจะเก็บจังหวะแต่เก็บแบบตลกอะตึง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 อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจะแบบว่าเก็บทุกอันอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอ๋อที่เล่นหยอกกับว่านใช่ไหม
อ๋อที่ออกที10
มองอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเก็บทุกจังหวะเลยแบบว่า แบบสุดยอด สามีน่ารักที่สุดอยู่คนเดียว เนาะ
ไม่อยู่แล้ว
อร่อยจัง ของเตียง
เตียงจะอยู่ในกระเพาะจิ้ม
เปลี่ยนแล้วอันนี้ของพี่โอ
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ แต่เป็นหมูเตียง
หมูเตียง
หมูกรอบเนี่ยแล้วเดี๋ยวสวยจัง
เรียน
ว่าแล้วคำก็ ภูเขาอะค่ะ
ใช้สนับเข่าได้ไหม
คิดเหมือนกันตอนแบบว่าโอ้โหตอนที่ซ้อมแล้วแบบว่ามันจะมีท่าแบบ
วอลเลย์บอลนะ
โอ้โหลอดขาดัดตัวกันแบบว่า โอ้โห ถ้ามีสนับเข่าหรือ อะไรแบบนี้คงจะดี ถ้าเป็น
พื้นก็เป็น
ก้นนี่ไม่ยากอยู่แล้ว
จิ้มพื้นมันเป็นอะไรลูกพื้นมัน
พื้น
พื้นบุ๋มไหม
พื้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้พื้นกระเบื้อง
พื้นอย่างเงี้ยค่ะ
กระเบื้องยางกระเบื้องยาง
กระเบื้องยางว่ะไม่ใช่กระเบื้องนะไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่
ไม่ค่ะพื้นเนี้ยเลยค่ะ
ข้างในมันอะ
แบบ
อันนั้นกระเบื้องยางข้างในกระเบื้องยาง
อ๋อกระเบื้องยางนั่นกระเบื้องยางกระเบื้องยาง
ไม่ กระเบื้องยาง
เป็นกระเบื้องยาง
ไอ้นี่ไม่ใช่นี่หว่า
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้หินขัดประมาณหินขัด
อันนี้น่าจะเจ็บกว่า
อันนี้เจ็บกว่าข้างใน
แอนไปซื้อมานานแล้ว เป็นคนงาน
พี่รู้ได้ไงอะคะ
นี่ไงเตียงไงแล้วเตียงไงของเมื่อวานเทียบเลย
เตียงก็ชอบเหรอ
พี่สวย
มองมีแบบตลก อย่าจ้องแห่งเดียวนะสิจะจ้องเดียว
ออกไป fitting
ตรงไหนอะ
ไม่เราเขาทำให้เห็นค่ะทำให้เห็นว่าแบบ
อ๋อจะใส่
จะใส่ก้นแล้วว่าแบบ โดนจิกแก้ม อย่างเงี้ยแบบว่าขำมากสองคนเนี้ยชอบขำกล้าไม่อายด้วยกล้าทำแบบ สั่งให้ทำก็กล้าทำสวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
เข้ามาเยอะได้เข้าไป
อืม
เอาแล้วต่อยมาแล้วเย้ สวัสดีค่ะ ไปทำบุญมาสาธุ
เอาบุญมาฝากทุกคน วันนี้ทอดกฐิน บวชสามเณรเอ้ยบวชพระ
อ๋อสาธุเมื่อเช้าหนูก็ไป
กี่พันองค์ไม่รู้
มาส่งมา
เนี่ยมาชุดวัดเนี่ย พรุ่งนี้จะเปลี่ยนเสื้อกลัวไม่ทัน
ยัง
ไม่ทันแล้ว
ต้องไม่หอบไม่หอบ
อะไรวะไปลงนู่นกำแพงเพชร
เอ้าโห
เอาแล้วพี่
ไหนวะไปเจอกำแพงเพชรมันเลยแล้วนี่
เลยแล้วจะไปเดี๋ยวจากกำแพงเพชร
นี่ถ่าย
เอาเหรอ
ไม่รู้ก็ถาม
เปล่าเล่นเล่นเฉยๆทำเล่นเฉย
เส้นใหญ่ บอกมาหาหลาน หลานเข้านครเข้าเลยครับ
คนนี้นะคะเส้นใหญ่
โอ้รถจอดเต็มพึบหมดไม่มีที่เลย
เขามีงานตรงนี้ใช่ไหมคะเขามีเลี้ยงเห็น
ว่าน่า
ใช่จะเห็นเขาคนที่ติดป้ายอะค่ะ
แล้วพันออกไปไหนสวนกันนะ
อ้าวนะคะเขามากับ
ไปเที่ยว
เขามากับเด็กๆเขาจะพาเด็กๆไปเที่ยวแบบนี้มากับเด็กๆสองคน
ยิ้มฟันขาว
พี่โอจะถามเรื่อง ฟอกสีฟันไม่ใช่เหรอ
พี่โอยังไม่ทดลองใช่ไหมคะเป็นยังไง
โอ้โหนั่งกำลังระเวง
แต่ก็ขาวขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ต้องไปทำ
นั่นไปปกติไม่ใช่หรอกพี่ว่าเอ๊ะทาปากกาหนูป่ะใช้ป่ะพี่อยากทาปากกาบ้าง
ยังไม่ได้
ดีนะ ตัวนั้นน่ะดีนะเป็นเหมือนกับตัวปรับให้ขาวผู้หญิงก็ใช้ปากกาทุกวันวันละหนึ่งครั้ง
แล้วปากกา
เขาจะดองไว้หัวเตียง
ปากกาไม่ใช่ผู้ที่ทำฟัน
อ๋อนึกว่าปากกา
แต่เขาห้ามใช้หลังแปรงฟันนะคะเขาไม่ถูกกับฟลูออไรด์ค่ะเพราะเราแปรงฟันยาสีฟันเราจะผสมฟลูออไรด์ให้ใช้ระหว่างวันนะคะเพราะระหว่างวันเราไม่ได้แปรงฟันนึกขึ้นได้ทานอาหารเที่ยงเสร็จ
ไม่ใช่ก่อนแปรงฟัน ระหว่างวัน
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 เพราะเขาจะไม่ถูกกับฟลูออไรด์
ไม่ใช่แถวบ้านพอดีที่โรงพยาบาลเขาจะเพิ่งเปิดแผนกใหม่ไงฟอกฟันประมาณ6,500จะถามเป็นลักษณะ จะดี
ต้องดูต้องถามว่ามีไฮโดรเจน มันจะมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับ
นี่เปอร์ออกไซด์มันตัวเดียวกับที่ทำสีผมเลย
ไม่แต่อย่างที่หลานพูดถูกนะ
ต้องไม่มีหรือมี
มันมีอยู่แล้วแต่ว่าต้องถามว่าเขากี่เปอร์เซ็นต์นะคะเพราะอย่าง
ต้องไม่เกินเท่าไหร่
ที่ไบรท์สมายใช้15%คือตัวอันตรายคือตัวนี้ค่ะยิ่งต่ำยิ่งดีค่ะ
มันเป็นกรดเหรอลักษณะคล้ายๆกรด
ที่ทำ
เนี่ยกลิ่นแรงๆตัวกลิ่นแรงๆของ
ไฮโดรเจน
ก็ ถ้ายิ่งเยอะมันจะถ้ายิ่งเยอะถ้ายิ่งเปอร์เซ็นต์สูงมันก็จะใช่ค่ะคล้ายๆกับแบบ กัดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ทำอะไรไม่ได้หมายถึงว่าถ้า อย่างที่ไบรท์สมายเขาจะมีตัวกระตุ้นมาเลยร่วมมาเลยสามารถใช้ตัวนี้ในตัวต่ำได้ค่ะใช้แสง กระตุ้นเพิ่ม
เตือน
ตัวกระตุ้นมาเลยร่วมมาเลยสามารถใช้ตัวนี้ในตัวต่ำได้ค่ะใช้แสง กระตุ้นเพิ่ม
เตือน ปากกาเขียนอะไรอ่ะ
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
ปากกาทาปากไอ้ปากกาทาฟัน
แล้วยังไงแล้วมันจะทำไม
หลังจากที่ทำแล้วมันเหมือนกับช่วย maintain
เป็นทีมนักแสดงครับ
อ๋อเป็นญาติ
ญาติค่ะ
เดี๋ยวไปแล้วค่ะ เดี๋ยวคุยแป๊บนึงค่ะ
อ๋อขัดอย่างเงี้ยเหรอขัดระหว่าง
ไม่ใช่ค่ะคือแบบว่าเป็นทาเฉยๆค่ะ
ทาเฉยๆแล้วทำให้ชั่วคราวหรือว่า
ไม่ค่ะต้อง
ไปเรื่อย
ต้องทำอันนี้แล้วค่ะคือ maintain
ต้องทำอันนี้ก่อน
ค่ะแล้วก็ maintain มันเป็นตัว maintain นะคะแบบว่าเพื่อให้มันคงสภาพไปเรื่อยๆ
ไม่ไป
อุ้ย
อุ้ย
อะไร